สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง Komatsu ครับสิบสอง HD ครับ ตัก ตักขุดหาลูกรังครับ รถรุ่นเก่าๆครับพอแล้วครับ ขุดลงไปประมาณสองเมตรครับ พอแล้ว เป็นตัวเดินแบบรถเกี่ยวข้าวเลยครับตัวเดินเป็นมอเตอร์ข้างนอกครับ โอ้ขุดพอแล้วครับลูกรัง ว่าน่าสิแข็งปานใดครับลูกรัง แต่ว่าหน้าดินเลิกแห้งครับหน้าดินสองเมตรครับหน้าดิน เป็นหินเป็นหินอยู่ ไร่นาครับ บ่ค่อยมีป่าแล้วครับซุมื้อมีแต่หานำไร่นาครับ หนาสุดก็เมตรหนึ่งครับไร่นา เมตรหนึ่งเมตรน้อยๆครับ ส่วนหลายมันสิบ่ค่อยมีดอกครับมันก็สิมีประมาณห้าสิบครับห้าสิบ ห้าสิบสามสิบเซนไปนี่ครับเล็มๆไป เป็นเม็ดใหญ่ครับเป็นหินลูกรังเม็ดใหญ่ เปลี่ยนเครื่องใหม่ครับเป็นเครื่องฮีโน่แล้วครับเครื่องเครื่องฮีโน่หกสูบครับ อยู่บ้านเพิ่น ของเชียงกงหลายครับเพิ่นเลยดัดแปลงครับเพิ่งไปไปสร้างครับ ดัดแปลงเอา ดัดแปลงใส่ครับ บ่มีโหลดครับบ่มีโหลดเครื่องนิ่มๆเลยครับ แต่ว่าสิอยากเร่งแรงอยู่ครับ ความไวก็พอใช้ได้ครับความไว เครื่องฮีโน่บ่ใส่เทอร์โบเลยครับ แรงล้วนๆครับ ใส่ความแรงล้วนๆ ออกน้ำแล้วครับขุดลงไป ใส่ก็สิได้หินเปียกครับ นี่ครับน้ำกำลังซึมออกมาครับนี่ สอง HD สอง เอช พี ครับ รุ่นนี้แหละครับรุ่นเก่าๆครับ แต่ว่าช่วงเอวเป็นที่อยากใหญ่ๆอยู่ครับช่วงเอวมัน ช่วงปืนครับช่วงวงเดือนมันนี่ครับ ใบแท็กเป็นห้าสิบเซนครับใบแท็ก พอแล้วครับพอแล้ว ลูกรังก็ซื้อบ่แพงครับคันอยู่ไร่นานี่อย่างละก็สิ ไร่ละ ห้าหกพันครับลูกรัง ราคานี่ครับบ่เกินนี่เพราะว่ามันลูกรังบ่หนาครับ รุ่นนี้เป็น control ยาวอยู่ครับ control คันซักอยู่ครับรุ่นนี้ control คันซัก บ่มี บ่มีระบบไฟเข้ามาเลยครับ ซ่อมง่ายๆครับบ่จุกจิกครับนี่ หน้าดินเป็นดินทรายครับดินทราย บ่แม่นทรายคันแห้งหลายก็ไปบ่ได้ครับทรายนี่ รถดำย้อนเลยครับนี่ทราย แต่ว่า ตุ่มๆส่ำนี้ล่ะครับพอดีรถดำแล่นง่าย คันแห้งกว่านี้แล่นบ่ได้เลยครับแห้งกว่านี้ พอแล้วครับหินแต่บ่รู้ว่าสิลึกปานใดครับบ่ทันได้เจาะลงเบิ่งครับ เทียบเข้าร้อยยี่สิบครับเนี่ยเทียบเข้ากับร้อยยี่สิบ ก็คือร้อยยี่สิบรุ่นสองครับก็คือรุ่นสอง โอ้ยังแห้งครับขุดลูกรังได้ ถือว่าโอเคครับรถสภาพส่ำนี้ เริ่มเจาะลงแล้วครับเริ่มเจาะลงแล้ว โอ้ลูกรังก็งามอยู่ครับเป็นเม็ดเป็นลูกรังเป็นคือหินแห่ครับ หินน้ำนอครับหินน้ำนอเป็นหินแห่ครับ เม็ดใหญ่ๆครับลูกรังเป็นลูกรังเม็ดใหญ่ๆครับ หนักก็ประมาณสักสิบสองตันครับรถรุ่นนี้ หินหินหินบ่แข็งครับแต่เจอหม้องแข็งนะครับ หม้องแม่ลังสิแข็งแน่ครับม้วนนี่ เบิ่งพื้นหินแล้วครับนี่บ่น่าสิหนาครับพื้นหินแนวนี้ เอาเป็นหินอ่อนๆครับหนาสิบางๆครับ แต่ว่าก็เอาไปใช้งานก็ใช้งานได้ครับส่ำนี้บ่ถือว่า หินบ่งามครับก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะครับ บ่ถือว่าเป็นหินเหนียวครับ บดอัดเรียบร้อยก็งามครับแดงจึ่งครึ่งครับ เริ่มสูงขึ้นไปหน้าครับหินก็ได้ เริ่มสูงอยู่ที่ เมตรยี่สิบครับจากหน้าดินลงมา แต่ว่าหินไถนาแนวนี้คันเอาแล้วเฮ็ดนาบ่ได้ครับส่วนน้อยเฮ็ดนาได้ครับส่วนหลายเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาไปเลยครับ มันลึกแรงครับ มันลึก มันลึกเฮ็ดนาบ่ได้ครับบ่ได้ข้าวครับน้ำท่วมก่อนครับ เจาะลงไปได้แล้วครับยี่สิบเซนครับ เอาหมดแล้วครับหมดแล้วหินยี่สิบเซนครับ หินยี่สิบเซนหมดเลยครับ มีอยู่แค่ยี่สิบเซนครับ ว่าหินมันอ่อนเบิ่งก็รู้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องน้องตั๊กกี้ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ